ถึงเวลาการภาวนา สมาธิภาวนาภาวิตาพหุลีกตา เจริญให้มากทำให้มาก การเจริญให้มากทำให้มากก็จะ ทำให้เกิดความ ชิน หรือ การกระทำสิ่งใด ที่เราทำได้แล้วเล่าๆมันก็จะเกิดเป็นอุปนิสัย เมื่อเกิดเป็นอุปนิสัยแล้วมันก็จะส่งไปให้ เป็นเครื่องอยู่ของเฮา งานการเจริญอานาปานสติกรรมฐาน การรู้ลมหายใจ จึงควรที่เฮาทั้งหลายควรพยายามตระหนักอยู่ กำหนดรู้กาย ม้วนขาเข้ามาโดยรอบ กำหนดรู้อาการของกาย ที่กายนั่ง กายโยกกายโค้งกาย ตรง วางมือให้เป็น พอดีพองาม เราต้องมาจัดการที่กายนำเพื่อให้กายเราทรงตัวได้ง่าย ถ้าเรานั่งถูกวิธี อานาปานสติจะเป็นคนนั่งได้ตัวตรง นั่งได้งามแล้วก็บ่เมื่อย พอเมื่อสมาธิทรงตัวระดับหนึ่งปั๊บ อานาปานสติจะทำให้การดูลมหายใจทำให้กายเรานั่งได้ตรงงาม ตรงงามนี่บ่แม่นว่าเป็นกดเกร็งยืดไว้คือ อันนี้ มันจะทำให้รู้สึกว่า เมื่อสมาธิเราทรงตัวระดับหนึ่ง ตัวเราจะได้ตรงขึ้นแล้วก็จะเบา เราสิรู้ทั่วกายเราว่าหม้องใดเป็นข้ออึดอัด ทั้งเส้นตื่นมายามมื้อเช้า เราจะมีความรู้สึกแน่นอนคือตรงเอว หรืองอนต่อบางคนข้อผู้ใดนอนหัวสูง เอว ท้อง ปวดแผ่นหลัง อานาปานสติการนั่งฝึกคือแนะนำกันนี่ เวลาเรานั่งเราสิมีความรู้สึกเวทนาปรากฏจุดนั้น เราพยายาม ตั้งตัวให้เบาๆประคองสติอยู่ใน ลมหายใจเข้าค่อยเข้า หยุดดูกายหายใจยาวๆหายใจออกมาดูกาย สัก 2-3 เทื่อมันก็จะคอยตัว เบาขึ้นตรงโตจะบ่หนัก เมื่อสมาธิ ทรงโตขึ้นคือ เห็นลมละเอียดขึ้น ตัวเราจะมีความเบา เมื่อเบาเราก็ทรงสติสัมปชัญญะ ทรงสติอาศัยสมาธิทรงไว้ ทรงสติสัมปชัญญะ หูเมื่อในกาย ในลมหายใจไว้ดีๆพยายามประคอง ประคองสติ ประคองสัมปชัญญะประคอง ความรู้ตัวรู้ไว้ จิตมันก็จะคอยทรงโตเมื่อทรงโตขึ้นรู้มากรู้เข้ามากๆเข้า ในกายมันจะ ทำให้กายเฮานั่งตัวสบายบาย ถ้าสมาธิ ดูลมหายใจเข้าไปรู้ลม คันมันหนักที่ท้องแนะนำกันว่าเอามาไว้ที่กลางตัว ทำความรู้สึกไปที่ท้อง เว้าเอาสำหรับผู้ใหม่ก็เลยบอกว่าเอาความรู้สึกไว้ที่ท้อง หายใจเข้ารู้ท้องตรง ที่ปวดแผ่นหลังที่ปวดด้านหลังที่มันขัดเคือง เวทนาปรากฏขึ้นแผ่นหลังมันจะคอยระงับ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 ดับไป คอยระงับลงดับไปตามขั้นตอนของมัน มันจะมีตัวรู้อยู่หายใจเข้ารู้ รู้ท้อง เวทนาเหล่านั้นก็จะคอยระงับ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 ดับไปตามขั้นตอน เมื่อรู้มากๆเข้า มันก็เกิดเป็น กำลัง สติสัมปชัญญะมีกำลังสมาธิมีกำลัง ตัวก็จะนั่งตรงสบายดิ่ง เมื่อหายใจเข้ารู้ลมหายใจอยู่วางกลางท้อง หูลมกระทบหูลมไหลเข้าอยู่กลางท้องไหลออกมา รู้กาย รู้กายทั้งปวง รู้ตั้งแต่ฝ่าเท้า ขึ้นมาหอดหัวหัวไปฝ่าเท้าหูทั้งเบิด หูกายทั้งปวงเหมือนกับเราเห็นกาย เมื่อหูมากๆมันสิเห็นกายของเราเอง เห็นอาการของกายนั่งทุกส่วนเหมือนกับเรามองคนอื่น เหมือนกับเราดูคนอื่นนั่ง ดูตนเองนั่งเห็นเหมือนกับดูคนอื่นนั่ง สติสัมปชัญญะมันมากนี่คือความมากของสมาธิสติสัมปชัญญะลงโตกันเป๊ะ มันจะมีปรากฏความเห็นรู้แล้วก็ยังบ่แล้วยังเห็นชัด เห็นกายนี่ชัด ทั้งภายในภายนอก กายทั้งภายในนี่ กายทั้งภายในภายนอกปรากฏ เกิดขึ้น พยายาม ประคองสติสัมปชัญญะไว้นานๆ พยายามประคองไว้ ประคองไว้ ประคองไว้ สมาธิมันจะทรงโตของมันเอง โดยที่เฮาบ่ต้องไปบังคับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปอยากให้สงบ หรือบ่อยากให้สงบ มันจะเป็นของมันเอง โดยธรรมชาติ เมื่อเฮาเฮ็ดได้มากๆจั่งซี้แล้ว มันจะเป็นอุปนิสัย มันสิง่าย ง่ายทุกอย่าง สมาธิก็จะทรงตัวอยู่ตลอด และเฮาก็พยายามฝึกสมาธิให้มันทรงตัวอยู่ในอิริยาบถทุกอิริยาบถ แม้แต่การเดิน การยืน การนอน กายเคลื่อนไหว ย่างไปมา ดื่มกินเคี้ยว เฮาก็จะมีความรู้สึกอยู่ในกายตลอด ในกายตลอด กายนั่ง กายยืน กายเดิน กาย อาการเช่นใด เฮาสิฮู้กายเฮาอยู่ตลอด ฮู้ลมหายใจนำ ถ้าสมาธิเฮา สติเฮาน้อย เฮาบ่ทันหลาย การรู้ลมหายใจก็จะเป็นพักๆ พักๆ พักๆ เป็นบางครั้ง บ่ได้ต่อเนื่อง แต่ว่าเฮาก็พยายามรู้อยู่ พยายามประคองความรู้อยู่ เดี๋ยวมันก็สิถี่เข้า ถี่เข้า ถี่เข้า สำคัญคือ จงปฏิบัติ เฮ็ด อย่าสิเฮ็ดด้วยความอยาก อย่าสิประมาท อย่าสิมีมานะในตัว ให้ปล่อยวาง คำว่าจั่งซี้ก็คือให้เฮ็ดด้วยความพอใจ หมายความว่า พอใจสิเฮ็ด พอใจปฏิบัติ พอใจนั่ง อย่าเฮ็ดด้วยความอยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากได้นั่น อยากสงบ บ่อยากสงบ อยากเห็น อยากรู้ นี่มันเป็นความอยาก ให้พยายามทำความพอใจ คือมีความพอใจยินดีในการปฏิบัติ พอใจปฏิบัติ พอใจนั่ง พอใจฝึกสติสัมปชัญญะ พอใจ มันจะมีความสุข ถ้าเฮาทำด้วยความพอใจ เบื้องต้นมันจะมีความสุขใจขึ้นมา ถ้าเฮาพอใจเฮ็ด เฮ็ดไปแล้วมันมีอาการภาวะเป็นเช่นนั้น เห็นความชัดขึ้น มันก็มีความพอใจ เพราะการกระทำมันบ่ไร้ผล จั่งใดก็มีผล เร็วหรือช้า น้อยหลาย ตัวนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่เชื่อว่าการปฏิบัติบ่ไร้ผล ถ้าคนบ่เกียจคร้าน ให้พอใจเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นไป แล้วแต่กำลังสติปัญญาของแต่ละคน พยายามประคองความรู้สึกไว้ในกาย พยายามอย่าเอาจิตออกไปจากกาย พยายามมีสติอยู่ในกาย มีสติสัมปชัญญะฮู้เมื่อกาย ฮู้เมื่อคิง ฮู้เมื่อความฮู้ของเฮา เฮาจะเห็นว่าตัวรู้เป็นตัวหนึ่ง มีตัวฮู้ แล้วก็มีตัวรู้ทั่วกาย รู้ในคิงในกายของเฮา ตามประกอบความรู้ ตามประกอบฮู้ เมื่อฮู้ พยายาม บ่แม่นสักแต่ว่าฮู้พอลวกๆแล้วก็แล้วไป มันโอ้ฮู้ละละแล้วไป ตัวนั้น มันจะเสียหายไป ก็คือโดนไปมันจะเสื่อม ส่วนมากคนเฮาปฏิบัติ ว่าเจ้าของฮู้แล้วแล้วก็หลงว่า หลงในความรู้เจ้าของว่าฮู้ ก็เลยลืมเบิ่ง เมื่อลืมเบิ่งแล้วก็บ่เฮ็ด บ่ประกอบไว้เรื่อยๆ มันก็หายไป มันก็เสื่อมคลายไป เพราะเฮาเป็นปุถุชน บ่แม่นอริยชน แม้อริยชนพระอริยเจ้า สติสัมปชัญญะของเพิ่นมั่นคง เพิ่นมั่นคง พระพุทธเจ้านี่คือว่า สมาธิสติสัมปชัญญะของพระองค์มั่นคง เรียบร้อย สมบูรณ์แบบแล้ว พระอริยเจ้ามีสติร้อยเต็มเป๊ะ หมู่เฮานี่มันบ่ทันร้อย มันเลยร้อยก็มี ลางเทื่อสติหลายสัมปชัญญะน้อย ก็คุยหลายเว้าหลายลืมตัวเจ้าของ ขี้โม้เว้าไป จักหน่อยก็หลงเว้าไป เอาแต่ความเก่ามาเว้าสู่หมู่ฟัง ว่าแต่เจ้าของฮู้ ว่าแต่เจ้าของเห็น ว่าแต่เจ้าของเป็น มาเว้าสู่หมู่ฟัง บัดปฏิบัติจริงๆบ่เป็นคือว่า เจ้าของนั่งได้จั่งซั้นนั่งซี้ บัดเข้าหมู่ บัดนั่งจริงๆผัดบ่เป็นคือว่า บ่เป็นคือว่าผัดหงุดหงิดขึ้นมา บ่ฮู้เจ้าของ ว่าเจ้าของหงุดหงิด ไปหลงในความรู้เจ้าของ ว่าเจ้าของเคยเฮ็ดได้ พอตั้งแต่เว้าสู่หมู่ฟัง อันนี้เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาแก้ไขใจเฮานำ ระวังใจของตนเอง อย่าให้ไปหลงในความหลง ความรู้ที่ตนมี ระวังจิตตนเอง อย่าให้ไหลซ่านกลับคืนไปสู่ติดอยู่ในอดีตที่ผ่านมา คำอดีตก็ที่ผ่านมา ส่วนมากคนเฮามันติดอยู่แล้วล่ะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าบ่ให้ติดนั่น ก็เพราะว่าคนเฮามันติดอยู่แล้ว พยายามประคับประคองให้มันอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้เฮาฝึกกันคือฝึกสมาธิให้อยู่ในปัจจุบัน ฝึกสติสัมปชัญญะสมาธิให้มันอยู่ในปัจจุบัน คืออยู่ในลมหายใจเข้าหายออก อยู่ในอาการของนั่ง ดูลมหายใจ ดูลมหายใจเข้าไป ตั้งความรู้สึกไว้ในท้อง ว่าตั้งความรู้สึกไว้ตรงท้อง แล้วก็รู้กายทั้งปวง จะเห็นกายคอยเที่ยงขึ้น ตรงขึ้น ตรงขึ้น กายสัมผัสเช่นใด เฮารู้โดนๆมันสิเห็นชัด กายเฮาสัมผัสอิหยังมันก็สิคอยสัมผัส ฮู้ ฮู้เมื่อกาย ฮู้เมื่อคิง ฮู้เมื่อลมหายใจ ฮู้ ฮู้แล้ว ฮู้อีก ฮู้เบิ่ง แล้วก็ประคองความรู้นั่นไว้ เบิ่ง รู้ไว้ เมื่อรู้ชัดต่อไปเฮาก็สิฮู้ถึงสภาวะเวทนา อันปรากฏขึ้นในกายก็ดี ปรากฏขึ้นในใจก็ดี มันสิตามมาเอง ต่อไปมันก็สิฮู้ถึงสภาวะจิตใจเจ้าของ ถ้าเฮาตั้งความรู้สึกไปพยายามประคองไว้ที่กายหรือว่าที่ท้อง ความรู้ ตั้งศูนย์กลางกายไว้ เมื่อจิตเฮาแวบออกไปทางนอก ก็คือมันคิดไปเรื่องอื่นหรือเรื่องอดีตอนาคตที่บ่ทันมาฮอด เฮาสิฮู้เห็นการเคลื่อนของจิต ที่เว้าให้ฟังจั่งซี้บ่แม่นให้ไปนั่งคิด มันสิออกจากจิตอยู่ไส อันนั้นอยู่ไส ตัวนั้นมันเป็นความอยาก คือเฮาตั้งฐานกายรู้ไว้ เหมือนกับจับ เหมือนกับว่าอย่างนี้เฮาตั้งกล้อง ตั้งเรดาร์ไว้นะ หรือว่าสายไฟไปสู่จุดนี้ ถ้ามีสิ่งใดผ่านเข้ามาในเลนส์กล้อง ในเลนส์หน้ากล้อง เฮาสิเห็นเบิดคุอย่าง ให้เข้าใจจั่งซี้ มันว่าถ่ายวิดีโอโทรศัพท์นี่เฮาตั้งไว้นี่ ถ้ามันมีคนย่างไป สัตว์ย่างไปย่างมาผ่านเลนส์กล้อง ผ่านเลนส์กล้องโทรศัพท์เฮา เฮาก็สิเห็นเบิด มันสิถูกบันทึกเบิด การที่เฮารู้ เฮาตั้งจิตไว้ศูนย์กลางกาย รู้กาย รู้ลมหายใจ ต่อไปความคิดอันใดเกิดขึ้น เฮาสิฮู้ เพราะว่าจิตเฮาไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจ จิตเฮาไปตั้งอยู่กลางกาย มีสติสัมปชัญญะเป็นตัวรับรู้ เป็นเหมือนเรดาร์จ้องดูอยู่ ถ้าจิตเฮาเคลื่อน คือจิตเฮาคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อดีตอนาคตมา เฮาสิฮู้ว่า อ้าว จิตคิด จิตคิดนี่มันหมายถึงมันเคลื่อนออกจากกาย เฮาบ่เห็นกาย เฮาสิเห็นรูปอันเป็นอดีต หลับตาเห็นไกล มืนตาเห็นไกล หลับตาลงเห็น เห็นเรื่องคนบุคคลตัวตนสิ่งของที่เป็นอดีต มันหลับตามันเหลียวเห็น หลับตาเนี่ยมันเห็นชัดแฮง ยิ่งจิตอยู่ในระดับที่ระดับอีกระดับหนึ่งนี่ เฮาหลับตามันเห็นชัด คิดเรื่องใดปั๊บมันเป็นภาพขึ้นมาเลย สมมติว่านึกถึงอดีตที่เคยผ่านมา บ่ได้นึกถึงแต่มันเกิดขึ้นเอง เฮาบ่ได้นึกดอก อันนี้มันเป็นเอง แต่ว่าคำเว้ามันก็เป็นอาจคำว่านึกถึง มันคิดขึ้นมาปั๊บมันก็เห็นเป็นภาพอันนั้นขึ้นมาชัดเจน สมมติคือเห็นที่อยู่อาศัยเคยอยู่หม่องใดหนึ่งปั๊บมันก็เห็นเป็นภาพ ยิ่งสมาธิระดับหนึ่งขึ้นมา มันจะเห็นชัดเจน เห็นภาพแม้นที่ผ่านมาแล้วเป็น100ปี 20 ปี 30 ปี เฮาทำงานอยู่จุดนั้นจุดนี้ ซอยงานหมู่พวก หมู่คณะ เมื่อคิดภาพนี้ปรากฏปั๊บมันก็เห็นเป็นภาพขึ้นมา พับใสชัดเจน เพราะฉะนั้น พยายามตั้งจิตไว้สู่นี้ เมื่อเกิดขึ้นปั๊บเฮาก็ฮู้ทัน ฮู้ทันเฮาก็พยายามให้มีสติทัน เมื่อมีสติทัน มันก็ถูกปล่อย ก็คือมันบ่ได้บันทึก บ่ต้องบันทึก บ่ต้องเก็บ ก็คือมันก็สิผ่านไปของมันเอง นี่เขาเอิ้นว่ารู้ทันจิต เมื่อรู้จิตของตนเอง รู้เวทนา รู้จิตแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดีว่าเฮาสิบ่ไหลซ่านตามจิต รู้ทันว่าสิ่งนี้เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว เฮาสิไปหมกมุ่นไปเก็บมาคิดเฮ็ดหยัง สิไปคิดนำมันอิหยังอีก มันปรากฏขึ้นมาโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจ แล้วเฮาสิไปมัวเพลิดเพลินหลงใหลไปคิด ไปปรุงแต่งมันหยังอีกหั้นนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นให้รู้ทัน แล้วก็บ่ให้ไปปรุงแต่ง บ่ให้ไปหลงใหล บ่ให้ไปเก็บมันมาคิดเพ้อฝันมาพิจารณาอีก ก็คือว่าให้ปล่อยไป มันมีอยู่แล้ว มันเกิดอยู่แล้ว สำคัญคือ บ่ให้เฮาไปยึดถือ แล้วก็บ่ไปปรุงแต่ง บ่คิดต่อ เมื่อรู้แล้วก็วางลง พยายามกำหนดรู้เข้าไปในลมให้ละเอียดขึ้น คันสิเว้าภาษาอีกอย่างหนึ่งว่า เมื่อความคิดนั้นเกิดขึ้นก็ย้อนคืนมาดูลมหายใจให้ละเอียดขึ้นอีก ความคิดนั้นมันก็จะหายไป หายไป มันสิตัดออก ตัดออก ตัดออก ความคิดก็สิเป็นเรื่องขึ้น เป็นราวขึ้น ก็สิสั้นเข้า สั้นเข้า หายออก ต่อไปก็มีแค่ตัวรู้ ถ้ามีความคิดปั๊บขึ้น เฮาสิเห็นความเคลื่อนของจิต ความกระเพื่อมของจิต จะเห็นตัวรู้ แค่เห็นจิตของเฮาเป็นสภาวะแค่ตัวรู้เฉยๆ บ่มีสุขมีทุกข์ ไอ้สิสุขสิทุกข์มันเป็นการปรุงแต่ง ที่อยู่แสดงออกมาของกิเลสและตัณหา เพราะนั้นนี่คือการฝึก เป็นหยังจะต้องเว้าถึงการฝึกกาย ฮู้กายและฝึกลมหายใจอยู่แล้วเรา ถ้าเฮาฮู้ลมหายใจได้ดี ฮู้กายชัดเจนมันก็เป็นเหมือนกับว่าป้อมปราการ มาตรฐาน ในการที่เฮาจะภาวนา รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม คำว่ารู้ธรรม สำหรับคนทั่วไปบ่ฮู้ศีลฮู้ธรรม บ่เคยศึกษา มันบ่เข้าใจดอก แต่คำเว้าหลักปรัช หลักการปฏิบัติเพิ่นเว้าสำหรับผู้เข้าใจ ผู้บ่เข้าใจมันบ่ฮู้ดอกอิหยังธรรม ฮู้ธรรมในธรรมอิหยัง อิหยังคือธรรม บ่ฮู้จัก แต่ว่าคันการว่าฮู้กายฮู้หยังนี่ ฮู้ตัวนี้ พวกนั้นมันก็สิฮู้เอง แม้นบ่ฮู้ชื่อมันก็ เมื่อมีครูบาอาจารย์เว้าให้ฟังก็สิเข้าใจว่า โอ้ โอ้ มันก็เป็นจั่งซี้ตั่ว เฮาก็เคยเฮ็ดจั่งซี้ตั่ว เฮาก็เคยเป็นจั่งซี้ตั่ว เฮาเคยเฮ็ดจั่งซี้ตั่ว เป็นจั่งซี้ตั่ว มันสิฮู้เองถึงเวลานะ เพราะว่ามหาสติปัฏฐานมันปราดเปรื่องด้วยสติปัญญา ผู้มีปัญญาปฏิบัติได้ง่าย เผลอๆผู้มีปัญญาหลายๆปฏิบัติ ฝึก ในหลักของมหาสติปัฏฐาน มันบ่ได้เป็นวิปัสสนา มันเป็นวิปัสสนึก ความรู้เพิ่นหลายเกินไปก็นั่งคิดเอา นั่งคิดนั่งพิจารณาแตกฉานในธรรมวินัย แต่ว่าบ่ได้แตกฉานในใจตนเอง แตกฉานในข้ออรรถข้อธรรม เพราะสมาธิสติสัมปชัญญะเพิ่นหลาย เพิ่นก็สามารถพิจารณาแล้วก็แตกฉาน เกิดปัญญา โดยกับปัญญารู้ในธรรม แต่อาจจะบ่รู้เท่าทันกิเลส แต่เดี๋ยวนี้เฮาฝึกกันนี่ก็คือฝึกเพื่อสิรู้เท่าทันกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจ ฝึกให้รู้ทันภาวะของจิตที่เคลื่อน อารมณ์ที่เคลื่อน อารมณ์ที่จรเข้ามาสู่จิต ทำให้จิตเฮาหวั่นไหว ฝึกให้รู้เท่าทันกาย กายเคลื่อนกายไหว จิตเคลื่อนจิตไหว ฮู้กายฮู้จิต อันนี้พยายามประคองรู้ อย่าถิ่มลม อย่าถิ่มความรู้ อย่าประมาทความรู้ อย่าขี้คร้านฮู้ อย่าขี้คร้านตามระลึกนึกรู้ลม อย่าขี้คร้านตามระลึกนึกรู้กายที่นั่งอยู่ ยืนอยู่ เดินอยู่ แม้นการเดินก็บ่ได้ต่างกัน พอเดินอานาปานสติที่แนะนำกันก็ มันก็เพียงแต่เปลี่ยนเป็นกิริยาที่อาการของการเคลื่อนไหวของกาย กายบ่ได้นิ่ง กายเคลื่อนไหว แต่ตัวรู้ก็สติสัมปชัญญะอันเดียวเก่า สมาธิก็ไปตามนั้น ตามลำดับ อันนี้เฮาต้องพยายามทำความพอใจ พยายามทำความพอใจให้เกิดขึ้นในใจเฮาได้ การปฏิบัติก็จะมีความสุขในปัจจุบัน และเป็นวิบากต่อไป